ถ้าพูดถึงมังงะญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จะต้องมีชื่อของ One Piece ที่ครองตำแหน่งมังงะยอดนิยมที่สุดตลอดกาลอย่างแน่นอน ข้อมูลจากเว็บไซต์ Statistics and Data ระบุว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด One Piece ขายไปแล้วมากกว่า ห้าร้อย ล้านฉบับ และยังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ กับเรื่องราวการผจญภัยที่ยังไม่จบลง หลังจากที่ตีพิมพ์ออกมาแล้วมากกว่า หนึ่งพัน ตอน และน่าจะได้รับความนิยมต่อเนื่องไปอีก เพราะว่า Netflix เนี่ยเอามาทำ Live Action หลังจากที่เวอร์ชันอนิเมะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงมาตลอด ยี่สิบ ซีซั่น One Piece ดียังไง ทำไมผ่านไป ยี่สิบหก ปีแล้วก็ยังฮิตอยู่ วันนี้ Series Society Podcast กับอายวาดฝันคุณาวงศ์จะพาไปหาคำตอบกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันไอขอ disclaimer ไว้นิดนึงว่า podcast นี้เป็นการวิเคราะห์ตีความ และมีบทความอ้างอิงอยู่ใน description ถ้าใครคิดเห็นยังไง แชร์คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ และเนื่องจากเป็นการวิเคราะห์ก็เลยจะมีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนที่อยู่ในซีรีส์แล้วก็อยู่ในมังงะด้วย ถ้าเกิดใครยังไม่เคยอ่าน หรือยังดูซีรีส์ไม่จบเราไม่อยากโดน spoil อาจจะต้องข้ามอันนี้ไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่ไม่ใช่แฟนของ One Piece ไอขอ recap เรื่องย่อให้ฟังกันสักนิดนึงค่ะ ประมาณ แปดร้อย ปีก่อน มหาอาณาจักรหรือ The Great Kingdom ที่ว่ากันว่ารุ่งเรืองมากเนี่ยล่มสลายลงเพราะว่ากษัตริย์จาก ยี่สิบ ราชวงศ์ได้ร่วมมือกันโค่นล้มอำนาจ กษัตริย์กลุ่มนั้นก่อตั้ง World Government หรือรัฐบาลโลกขึ้นมาเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย โดยมีเหล่าสมาชิกแรกเริ่ม ยี่สิบ ท่านเป็น World Nobles หรือ Celestial Dragons หรือที่เรียกกันในไทยว่าเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยแหละค่ะ อยู่เหนือรัฐบาลโลกอีกที เผ่ามังกรฟ้าที่ได้ชื่อว่าเป็นพระเจ้าที่สร้างโลกใบนี้ขึ้นมา ลบร่องรอยทุกอย่างออกไปจากประวัติศาสตร์ และช่วงเวลาที่หายไปนั้นถูกเรียกว่าร้อยปีแห่งความว่างเปล่า หรือ The Void Century แต่ที่จริงเรื่องราวเนี่ยได้ถูกแอบบันทึกไว้ในศิลาหินขนาดใหญ่เรียกว่า Poneglyph ซึ่งถูกซ่อนไว้ตามที่ต่างๆทั่วโลก แต่รัฐบาลโลกเนี่ยสั่งห้ามไม่ให้ใครค้นหามันโดยเด็ดขาด ประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนเรื่องราวในวันพีซจะเริ่มขึ้น ก็มีโจรสลัดชื่อ Gold D. Roger และลูกเรือเนี่ยได้ออกค้นหาจนพบ Poneglyph ที่มีทั้งหมด สามสิบ ชิ้น และในนั้นก็มีข้อมูลเรื่องร้อยปีแห่งความว่างเปล่ากับอาวุธในตำนาน สาม อย่างที่ทำลายล้างโลกได้ นอกจากนี้ยังมี Road Poneglyph สีแดงที่บอกสถานที่ของเกาะลึกลับ สี่ แห่งที่จะนำไปสู่ Laugh Tale เกาะที่ว่ากันว่ามีมหาสมบัติอยู่ Gold D. Roger ได้เข้ามอบตัวกับทางทหารเรือ และประกาศว่ามีสมบัติรอให้ทุกคนครอบครองก่อนที่จะโดนประหารชีวิต ซึ่งทำให้ยุคทองของโจรสลัดเริ่มต้นขึ้น โจรสลัดทั่วโลกต่างออกตามหามหาสมบัติที่ถูกเรียกว่าวันพีซโดยหวังว่าจะเป็นราชาโจรสลัดคนต่อไป ตัดภาพมาที่มังกี้ดีลูฟี่พระเอกของเรา เขาเนี่ยก็มีความฝันที่อยากจะเป็นโจรสลัดตั้งแต่เด็ก เขาบังเอิญไปกินผลไม้ปีศาจของแชงส์โจรสลัดที่เขาชื่นชมจนตัวกลายเป็นยางยืด แล้วมันก็ทำให้เขาเนี่ยว่ายน้ำไม่ได้ ถึงสุดท้ายแล้วจะเจอกับเหตุการณ์เสี่ยงชีวิตที่ทำให้แชงส์ฮีโร่ของเขาเนี่ยต้องเสียแขนไป แต่ลูฟี่ก็ยังเติบโตมาด้วยความฝันและความทะเยอทะยานอยากจะเป็นราชาโจรสลัดอยู่เหมือนเดิม เขาฟอร์ม Dream Team ขึ้นมาเพื่อที่จะไปตะลุยหาวันพีซทำให้มีมิตรภาพและเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นค่ะ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้วันพีซเป็นเรื่องคลาสสิกที่อยู่ได้ข้ามยุคสมัย แม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า ยี่สิบหก ปี คือการสร้างโลกแฟนตาซีขึ้นมาแบบซับซ้อนและละเอียดละออ เพราะองค์ประกอบในเรื่องมีทั้งความหลากหลายของตัวละคร การเมืองและประวัติศาสตร์ ที่ทำให้เรื่องราวของวันพีซนั้นสามารถแตะประเด็นที่หลายจุดยังคงร่วมสมัย ตั้งแต่เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน อย่างเรื่องความหลากหลายทางเพศ ฐานะและเชื้อชาติ อคติและการเหยียด ความเหลื่อมล้ำและสงคราม เหมือนกับโลกที่เราอยู่ ในวันพีซเนี่ยยังมีคนกลุ่มต่างๆ จากหลายอาณาจักรอยู่ภายใต้รัฐบาลโลกผู้กุมอำนาจและความเป็นไปของโลก ที่ถึงฉากหน้ารัฐบาลโลกจะดูเหมือนคอยทำหน้าที่ให้โลกสงบสุข แต่เบื้องหลังกลับโกงกิน เอื้อผลประโยชน์ให้พวกพ้อง มีเผ่ามังกรฟ้าที่ยิ่งใหญ่ดุจราชาจนห้ามใครแตะต้อง มีสื่อที่ทำหน้าที่เป็นเอกเทศ แต่ก็เป็นหนึ่งในหมากของเกมการเมือง ประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกโดยผู้ชนะ ทิ้งไว้เพียงแค่รอยโหว่ในกาลเวลากับร้อยปีแห่งความว่างเปล่า ที่ถูกลบไปโดยรัฐบาล รอวันที่จะถูกเปิดเผยในไม่ช้า ในบทความที่ชื่อ One Piece of the Puzzle: Implications of Japan's Insecurities and Hope Reflected in the Characters of One Piece หรือแปลเป็นไทยได้ว่าชิ้นหนึ่งของจิ๊กซอว์ในของความไม่มั่นใจและความหวังของญี่ปุ่น ซึ่งสะท้อนผ่านตัวละครจาก One Piece โดยดาน่าโยส เชื่อมโยง One Piece กับสังคมญี่ปุ่นให้กับผู้อ่านได้เห็นอย่างชัดเจน ในบทความกล่าวว่าการลบประวัติศาสตร์ในเรื่องและการซุกซ่อนทุกอย่างไว้ ชวนให้นึกถึงการหลบซ่อนรอยแผลของญี่ปุ่นที่เกิดจากสงครามโลกครั้งที่สอง และเมื่อเราได้อ่านบทความ How Japan Teaches Its Own History ญี่ปุ่นสอนประวัติศาสตร์ของชาติตัวเองอย่างไร จาก The New York Times ภาพชีวิตและภาพในมังงะก็เริ่มซ้อนทับกันเป็นภาพเดียว เพราะการที่ญี่ปุ่นฟอกขาวความโหดร้ายของสงครามในหนังสือประวัติศาสตร์ให้ดูเบาลงและชอบธรรมมากขึ้น ทำให้ประชาชนเหมือนอยู่ในช่วงความจำเสื่อม ที่พอกินเวลาหลายปีเข้า ประวัติศาสตร์ในความทรงจำของผู้คนก็ผิดเพี้ยนไป เพราะความทุกข์ยากที่เกิดจากการถูกกระทำของประเทศนั้น น่าจดจำกว่าความทุกข์ทรมานที่ประเทศนั้นทำแก่ผู้อื่น ไม่ต่างกับรัฐบาลโลกที่พยายามซ่อนประวัติศาสตร์ที่ถูกสลักไว้บนศิลา ซึ่งไม่สามารถทำลายทิ้งให้สิ้นซากไปได้ทิ้งไว้ เคนซาบุโร โอเอะ นักเขียนชาวญี่ปุ่น เคยกล่าวถึงคำประกาศของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่บอกว่า ยุคใหม่ของญี่ปุ่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับความอัปยศอดสูของสงครามจะต้องเริ่มขึ้นแล้ว ว่าเป็นเพียงความพยายามที่จะลบล้างบทเรียนของสงครามโลกครั้งที่สอง สิ่งนี้ชวนให้เรานึกถึงความพยายามที่จะซุกซ่อนประวัติศาสตร์และลายแทงที่จะนำไปสู่อาวุธที่ทำลายล้างโลกได้รุนแรงไม่ต่างกับระเบิดนิวเคลียร์ที่เคยสร้างรอยแผล ซึ่งไม่อาจลบเลือนได้ให้กับประเทศญี่ปุ่น และถ้ายิ่งลองเอาประวัติศาสตร์การเมืองของญี่ปุ่นที่ฝ่ายสัมพันธมิตร ยี่สิบหก ประเทศร่วมมือกันจนรบชนะ จบลงด้วยการที่จักรพรรดิสูญเสียอำนาจมีการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมา ญี่ปุ่นรับเอารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่อเมริกามีบทบาทหลักในการร่างขึ้นมาใช้ มาวางข้างๆประวัติศาสตร์ในวันพีซ ที่มหาอาณาจักรพ่ายแพ้แก่กษัตริย์จาก ยี่สิบ ราชวงศ์ที่ร่วมมือกันก่อตั้งมหาพันธมิตร และมีการจัดตั้งรัฐบาลโลกขึ้นมา ก็จะยิ่งเห็นสายที่โยงใยโลกแฟนตาซีกับโลกแห่งความเป็นจริงได้ชัดเจนยิ่งขึ้น อีกกลุ่มตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจคือกลุ่มมังกรฟ้า ลูกหลานของราชาจาก สิบเก้า อาณาจักรที่อยู่บนยอดพีระมิดในโลกของวันพีซด้วยอำนาจเงินตราและสายเลือดที่ถูกส่งต่อมาทำให้ทุกคนต้องก้มหัวให้ พวกเขาทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ตั้งแต่ซื้อและกดขี่ทาสให้ใส่ปลอกคอราวกับสัตว์ทำร้ายร่างกายเหยียดหยามและฆ่าทุกคนที่เชื่อว่าอยู่ต่ำกว่า โดยแทบไม่มีผลกระทบ เพราะใครก็ตามที่ทำร้ายเผ่ามังกรฟ้าจะถูกกองทัพเรือจัดการ พวกเขาสามารถควบคุมได้ทั้งรัฐบาลไปจนถึงเจ็ดเทพโจรสลัด เผ่ามังกรฟ้าอาศัยอยู่ที่แมรี่โจสดินแดนศักดิ์สิทธิ์ และมี saint นำหน้าชื่อ อย่าง Saint ชาร์ลอสที่มีความโหดเหี้ยม ใครขวางทางก็ฆ่าทิ้ง ชอบผู้หญิงคนไหนก็เอาเขามาเป็นเมีย แม้ว่าเขาจะมีครอบครัวแล้วก็ไม่สนใจ เบื่อก็ปลดออกจากตำแหน่ง มีกลุ่มหนึ่งในญี่ปุ่น ซึ่งเป็นชนชั้นนำที่ชวนให้นึกถึงเผ่ามังกรฟ้าก็คือไซบัตสึที่แม้ไม่ใช่ราชวงศ์แต่ก็มีอำนาจไม่ต่างกัน ไซบัตสึเป็นกลุ่มบริษัทที่บริหารโดยเจ้าของที่เป็นครอบครัวเดียวกัน เกิดขึ้นประมาณในปลายยุคเมจิ Restoration หรือการฟื้นฟูเมจิ ไปจนถึงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมที่มีการปฏิรูปญี่ปุ่นให้เจริญทัดเทียมชาติตะวันตก ประมาณช่วงปี หนึ่งแปดหกเจ็ด เทียบคร่าวๆแล้วประเทศไทยก็อยู่ในยุคประมาณรัชกาลที่ ห้า ค่ะ ไซบัตสึที่ใหญ่ที่สุดก็คือซูมิโตโม มิตซุย มิตซูบิชิ และยาสุดะ กลุ่มบริษัทไซบัตสึทั้งสี่เนี่ยทำธุรกิจหลากหลายและครอบคลุมไปในหลายอุตสาหกรรมทำให้พวกเขามีอิทธิพลสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ และเป็นหนึ่งในไม่กี่กลุ่มธุรกิจที่ได้ผลประโยชน์ยิ่งใหญ่จากสงครามโลกครั้งที่ สอง บทความเรื่องไซบัตสึ Wartime Role หรือบทบาทในช่วงสงครามของไซบัตสึเนี่ยถึงกับเขียนว่าพวกเขามีอำนาจเหนือรัฐมนตรีที่เป็นทหารบกและทหารเรือ บวกกับการสนับสนุนจากข้าราชการทำให้พวกเขามีบทบาททั้งในด้านการเมืองและเศรษฐกิจของประเทศ และเจริญรุ่งเรืองในระหว่างสงครามโลกครั้งที่ สอง ปัญหาเดียวของพวกเขาคือการขาดแรงงานจากการที่ชายหนุ่มทั้งหลายต้องไปรบในสงคราม แต่กองทัพก็ชดเชยแรงงานด้วยเชลยสงครามจากฝั่งสัมพันธมิตร บางครั้งพวกเขาก็ซื้อแรงงานราคาถูกโดยจ่ายเงินให้กองทัพ เช่นเดียวกับการที่เผ่ามังกรฟ้ามาซื้อทาสที่โรงประมูลในหมู่เกาะชาบอนดี และเชลยศึกก็ได้รับการปฏิบัติเหมือนกับสัตว์ตัวหนึ่งมากกว่าคน พวกเขาไม่มีอาหาร ยา เสื้อผ้าและสุขอนามัย แทบไม่ต่างกับทาสของเผ่ามังกรฟ้า ในปี สองพันสิบห้า มิตซูบิชิได้ออกมาขอโทษเชลยศึกชาวอเมริกันอย่างเป็นทางการ ภายหลังจากที่รัฐบาลญี่ปุ่นออกมากล่าวขอโทษ ห้า ปีก่อนหน้านั้น ไซบัตสึเสียอำนาจไปหลังจากสงครามโลกครั้งที่ สอง จบลง เมื่อนายพลดักลาส แม็กอาเธอร์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของฝ่ายสัมพันธมิตร เข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบ ลดโอกาสการผูกขาดตลาดของกลุ่มทุนใหญ่ แต่สุดท้ายไซบัตสึก็ยังพอมีชีวิตรอด ด้วยการเปลี่ยนร่างเป็นเคเรตสึหรือกลุ่มธุรกิจแบบเครือข่าย โดยที่ไม่ได้เป็นบริษัทแม่ลูกกันโดยตรง แต่เชื่อมกันด้วยธนาคารและทำงานร่วมกันอย่างเหนียวแน่น กลับมาที่เผ่ามังกรฟ้าในวันพีซถึงจะดูร้ายแบบสุดตัว แต่ก็มีตัวละครอย่างเซนต์ดองกิโฮเทโฮมิงและครอบครัว ที่พลิกให้เห็นว่าไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนที่โหดร้ายเหมือนกันเสมอไป เขาภรรยาและลูกชายคนเล็กเป็นเผ่ามังกรฟ้าที่มีจิตใจดี โฮมิงตัดสินใจละทิ้งสถานะอันสูงส่งมาอยู่รวมกับชาวบ้าน นอกการปกครองของรัฐบาลโลกเพื่ออยู่อย่างถ่อมตน แต่เมื่อชาวบ้านรู้ชาติกำเนิดของเขาทั้งครอบครัวกลับโดนชาวบ้านเกลียดชังและทำร้าย เพราะว่าความแค้นที่มีต่อเผ่ามังกรฟ้า บ้านของพวกเขาโดนเผา ถูกทรมานต้องหนีจากการทำร้ายร่างกายมาอยู่ท่ามกลางกองขยะโฮมมิ่งพยายามให้ลูกและภรรยากลับไปสู่สถานะเดิมแต่ก็ถูกปฏิเสธสุดท้ายภรรยาของเขาต้องตายเพราะเจ็บป่วยแต่ไม่มีทางรักษาเรื่องนี้อาจจะเป็นสิ่งที่สะท้อนได้ตั้งแต่ความแตกแยกที่เกิดขึ้นจากความเหลื่อมล้ำกลายเป็นอคติที่ยากจะลบแต่ในอีกมุมหนึ่งก็สะท้อนความโลกสวยไม่เข้าใจโลกภายนอกของชนชั้นนำด้วยเช่นกันรายละเอียดทั้งหมดนี้ทำให้แม้กลุ่มมังกรฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวละครสมมุติที่ดูเหนือจริงด้วยเสื้อผ้าที่ล้ำหน้ากว่าแฟชั่นปกติไปไกลการหายใจในครอบแก้วที่ทำให้พวกเขาไม่ต้องใช้แม้แต่อากาศร่วมกับคนทั่วไปแต่ก็เป็นการเสียดสีที่ทำให้เห็นความเชื่อมโยงไปถึงชนชั้นนำในหลายประเทศที่มีอำนาจราวกับเป็นเจ้าชีวิตคนอยู่เหนือกฎหมายมีอำนาจดุจพระเจ้านั้นชัดเจนยิ่งขึ้น ถึงจะขยับออกจากประวัติศาสตร์สงครามมาถึงเรื่องของลูฟี่พระเอกของเรื่องเนี่ยก็ยังเห็นการที่วันพีซเป็นภาพสะท้อนของสังคมญี่ปุ่นได้อย่างชัดเจนโดยดานาโยสชี้ให้เห็นว่าชีวิตของลูฟี่ที่มีชีวิตวัยเด็กที่ยากลำบากอาจจะเป็นภาพสะท้อนของครอบครัวที่เริ่มแตกแยกในช่วงฟองสบู่แตกในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่ไม่ได้ทำให้เกิดแค่วิกฤตทางเศรษฐกิจเท่านั้นแต่เกิดวิกฤตในชีวิตของเยาวชนของชาติด้วยวิกฤตฟองสบู่แตกเปลี่ยนญี่ปุ่นจากที่เคยเป็นสังคมชนชั้นกลางที่ประชากรส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกลางมีความเสมอภาคถ้าพยายามมากพอใครก็ประสบความสำเร็จได้กลายเป็นสังคมแห่งความเหลื่อมล้ำอัตราการหย่าร้างพุ่งสูงและลูกมักได้อยู่กับแม่ที่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายไปด้วยทำให้เกิดปัญหาความยากจนในเด็กยุคนั้นถูกเรียกภายหลังว่า lost decade แปลว่าทศวรรษที่หายไปว่ากันว่าคนรุ่นนี้ที่เติบโตมาในช่วงทศวรรษแห่งความเจริญรุ่งเรืองนั้นจะคับข้องใจรู้สึกเหมือนถูกทรยศยิ่งกว่าคนที่โตมาพร้อมกับความยากลำบากความต้องการของลูฟี่ที่จะเป็นโจรสลัดที่มีความขบถและอยู่นอกกฎหมายและความเป็นอื่นที่ไม่เข้ากับสังคมใดของเหล่าสมาชิกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางจึงอาจจะเป็นลักษณะของโคโดโมะกาเฮนดาคำจากยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่สื่อถึงเด็กยุคหลังสงครามที่เริ่มแปลกไปเกินกว่าที่คนยุคก่อนจะเข้าใจอย่างไรก็ตามวันพีซไม่ได้นำเสนอว่าการที่เยาวชนอยากจะแหกคอกนั้นจะทำให้ชาติล่มจมแต่การที่พวกเขาอยากจะเป็นโจรสลัดที่มีเกียรติซึ่งออกมาตั้งคำถามกับการใช้อำนาจของรัฐการมองคนที่ภายนอกหรือการเพ่งมองไปที่ความผิดพลาดของพวกเขามากกว่าส่วนที่ดีของพวกเขานั้นทำให้เห็นประกายความหวังว่าเยาวชนจะเติบใหญ่กลายเป็นกำลังที่ทำให้ประเทศดำรงอยู่ต่อไปได้เมื่อถึงเวลาของพวกเขาหากจะให้สรุปว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้วันพีซอยู่เหนือกาลเวลามามากกว่า ยี่สิบหก ปี จุดสำคัญอาจจะอยู่ที่การเล่าเรื่องราวที่มีจุดเชื่อมกับประวัติศาสตร์และสังคมซึ่งเปลี่ยนไปพร้อมกับเรื่องราวในวันพีซที่ดำเนินไปข้างหน้าถึงแม้จะดูเน้นไปที่ญี่ปุ่นแต่ก็กว้างพอที่จะทำให้ผู้อ่านจากประเทศอื่นๆได้เห็นเสี้ยวเงาของประเทศตัวเองในเรื่องนั้นด้วยเช่นกัน ผู้อ่านผู้ชมและประชาชนก็ได้แต่เพียงรอให้วันพีซมีตอนจบที่สวยงาม และวันหนึ่งเมื่อเราย้อนกลับมาอ่าน เราจะได้สนุกกับเรื่องราวโดยที่ไม่หวนนึกถึงชีวิตของตัวเองอีกต่อไป ทั้งหมดนี้เป็นหนึ่งในหลายเหตุผลว่าทำไม One Piece ถึงยังคว้าใจแฟน ๆ ได้ แม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนานขนาดนี้ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไง สามารถมาแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างคลิป หรือถ้าใครมีแง่มุมอื่นมาเล่าเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะคะ สุดท้ายฝากติดตามรายการ Series Society และอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง Today for Tomorrow ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ